สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MG Car Care Clinic นะครับ วันนี้เราอยู่กับ MG Maxus เก้า นะครับ ซึ่งวันนี้ผมนะครับจะมาอธิบายการใช้งานเกี่ยวกับ Adaptive Cruise Control นะครับ หรือระบบ เอ ดี เอ เอส ของเรานั่นเองนะครับ ว่ามีฟังก์ชันการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ Adaptive Cruise Control ของเรานะครับ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ อยู่ที่นะฮะ ก้านคันเข้าเกียร์ตรงนี้นะครับ จะเห็นสัญลักษณ์อยู่ด้านล่างตัว P นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของอ่า Cruise Control นะฮะ แล้วก็จะมี หน้าจอแสดงผลนะครับ Cruise Control จะแสดงผลบริเวณนี้นะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ Cruise Control ขึ้นมานะครับ Cruise Control ของเรานะครับ จะใช้งานได้ต่อเมื่อมีความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ความเร็วต้องมากกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนการเซตนะครับ ก็คือการกด Cruise Control นะครับ ลงด้านล่างหลังจากที่ความเร็วรถมากกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการยกเลิกนะครับ กดขึ้นด้านบนอย่างนี้นะครับ แล้วก็แช่ไว้ประมาณ สาม วินะฮะ ก็จะเป็นการยกเลิกนะครับ ในส่วนของอ่า ตัว อ่า Adaptive Cruise Control นะครับ หรือตัว ล็อกความเร็วอัตโนมัติของเรานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองขับกันเลยนะครับ เรากดนะครับด้านเกียร์นะครับ เข้าไปเป็นเกียร์ดีนะครับหลังจากนั้นก็ ขับออกไป เมื่อความเร็วถึง สิบห้า นะครับเรากดนะครับ เราก็จะเห็นว่า ระบบนะครับ เอ ดี เอ เอส นะครับ หรือระบบ Cruise Control เราจะทำงานแล้วนะ เป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แม็กที่ สิบหก กิโลเมตรนะฮะเราสามารถปรับความเร็วนะครับ ให้สูงขึ้นได้โดยการกด ตรงนี้นะครับ ที่พวงมาลัยนะฮะ ตรงนี้กดหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ จะเพิ่มขึ้นทีละ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเรากดด้านลบก็จะลบนะครับ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มทีละหนึ่งทีละหนึ่งให้เรากดแช่ไว้นะครับ กดแช่อย่างนี้นะฮะ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ต่อมานะครับเป็นตัวเซตค่าระยะห่างระหว่างรถคันหน้ากับรถ คันของเรานะครับ จะมีสัญลักษณ์สามขีดตรงนี้เป็นตัวนะครับ ตั้งระยะห่างนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าจะมีเครื่องหมายนะครับ ขึ้นมาที่หน้าปัดนะครับ เพิ่มความเร็วนิดนึงนะครับรถด้านหลังมาเต็มเลย อ่ะอันนี้นะครับเราก็กด เพื่อ จะกำหนดระยะห่างกับรถคันหน้านะครับ มี สาม ขีด สอง ขีด แล้วก็ หนึ่ง ขีดนะครับ สามารถเพิ่มได้นะครับ เพื่อรักษาระยะห่างกับรถคันหน้า และความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีที่ เราตั้ง Cruise Control ไว้ ที่ ความเร็วสักประมาณ แปดสิบ นะครับ แปดสิบ นะครับ แล้วเรานะครับ เหยียบเบรกนะครับคำสั่งของ Cruise Control นะครับ โดนยกเลิก นะฮะเห็นไหมครับ ยกเลิกแล้ว เราจะกลับมา ตรงความเร็วเดิมได้นะครับ โดยการ กดที่ก้าน Cruise Control ค้างไว้นะครับ ประมาณ สอง วินาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คำสั่งนะครับ ก็จะกลับมาที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีประมาณนี้สำหรับ Cruise Control หรือระบบ เอ ดัส ของ MG Maxus เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ